ท่านผู้ชมครับคุยขโมงบ่ายสามโมงวันนี้มาไกลครับมาที่จังหวัดตรังมาลำบากมากนะครับอย่างที่เห็นภาพนั่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมารถยนต์รถเก๋งอะไรเข้าไม่ได้นะครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่บอกว่าเป็นสีแดงมาก่อนอยู่ระหว่างนะครับเทือกเขาบรรทัด แล้วก็บริเวณทางโน้นฝั่งอีกไปหนึ่งเป็นภูเขาพะผ้าครับชาวบ้านมาอยู่ที่นี่หลังสมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับมาจับจองพื้นที่เอาไว้แต่ภาครัฐบอกว่าอ้าวมาจับจองได้ยังไงมีปัญหาครับสุดท้ายทำไงฮะรัฐบาลประกาศให้เป็นพื้นที่สัมปทานป่าไม้ทำกันไม่นานนี่นะฮะอ้าวพอยกเลิกปั๊บปีสองพันยี่สิบห้าชาวบ้านก็บุกเข้ามาอีกครับมาจับจองพื้นที่อ้าวจับจองพื้นที่เสร็จนะครับมีปัญหาระหว่างชาวบ้านด้วยกันเองเอาสุดท้ายนะครับรัฐบาลมาประกาศเลยให้กรมอุทยานนะครับประกาศเป็นพื้นที่นะฮะทับชาวบ้านไว้อย่างนั้นนะครับชาวบ้านก็ร้องสิครับไม่รู้ทำยังไงบ้างวันนี้รายการคุยขโมงบ่ายสามโมงเลยมาพิสูจน์นะครับว่าหลังจากที่สู้กันระหว่างชาวบ้านกับภาครัฐแล้วแต่ในที่สุดแล้วได้รับการพิจารณาให้เป็นพื้นที่จะออกโฉนดชุมชนเป็นข่าวดีของชาวบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะไปคุยกับท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณสาทิตย์วงศ์หนองเตยนะครับเจ้าของแนวความคิดเรื่องของโฉนดชุมชนกับรัฐบาลครับ
ขอบเขตมันมีชัดเจนเมื่ออนุมัติตูมมาปั๊บนี่ครับ เราก็สามารถประกาศได้ว่านี่คือพื้นที่นำร่องซึ่งให้ความมั่นใจได้ว่าคนอยู่กับป่าได้
ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับเจ้าตัวนะฮะที่เป็นแนวความคิดต้นคิดคุณสาทิตย์วงศ์หนองเตยสวัสดีครับมนตรีครับ
สวัสดีครับคุณสุวิทย์ครับ
มันเลือกยังไงพื้นที่นี้ถึงว่าจะได้รับการพิจารณาให้ออกโฉนดชุมชนนะมนตรี
จริงๆต้องให้ ให้ความชื่นชมนะครับกับเครือข่ายปฏิรูปที่ดินแห่งประเทศไทยนะครับ
อืม
ซึ่งเขาได้รวมตัวกันแล้วมาเรียกร้องรัฐบาล
ครับ
เรื่องของการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินคือเครือข่ายนี้ก็รวมตัวกันสำหรับช่วยคนที่เป็นคนยากจนไร้ที่ทำกินนะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ป่าบ้างพื้นที่ราชการบ้าง
อ๋อ
แล้วอยู่มานานแล้วครับ
ครับ
แต่ว่าก็อยู่ในสถานะของคนที่บุกรุก
อืม
นะครับและบางที่ก็เป็นป่ารุกคนก็มี
ครับ
นะครับคนไปอยู่ในป่าก็มีนะครับเขาก็เสนอพื้นที่เรียกว่าพื้นที่นำร่องสำหรับทำโฉนดชุมชน
ครับ
ท่านนายกเป็นประธานเองกรรมการชุดนี้ แล้วก็นายกก็พิจารณาแล้วบอกว่าเรื่องโฉนดชุมชนเนี่ยเป็นแนวคิดที่ดีมากเพราะว่าหนึ่งเนี่ยที่ดินยังเป็นของรัฐ
ครับ
แต่ว่ากรรมสิทธิ์เนี่ยไม่ได้เป็นของตัวบุคคลคนใดคนหนึ่ง
ครับ
ที่จะเอาที่หรือสิทธิ์ไปขายไปจำนองจำนำจำหน่ายจ่ายโอนได้และเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมชุมชน แล้วถ้าชุมชนเข้มแข็งเนี่ยเขาจัดการที่ดินของเขาได้
ครับ
แล้วคนก็จะอยู่ร่วมกับป่าช่วยกันดูแลรักษาป่าสิ่งแวดล้อมได้
อืมครับ
ในสามสิบพื้นที่เนี่ยเขาเสนอพื้นที่ที่นี่ด้วย
แต่นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับอยู่ที่จังหวัดตรังแต่ถ้าพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับว่าเอออยากจะได้สิทธิชุมชนมาทำอย่างนี้บ้างนะนะครับเขาจะทำยังไงครับมันตรี
อ๋อจริงๆในแปดสิบกว่าแห่งที่ยื่นขอมาเนี่ยนะครับ
ครับ
อยู่ครบสี่ภาคเลย ภาคอีสานนี่ก็เยอะนะครับ
ครับ
กาฬสินธุ์ชัยภูมินะฮะอุบลราชธานีนะครับเป็นต้นนะฮะ ที่ภาคเหนือก็มีทั้งที่พะเยา
ครับ
ที่ เชียงใหม่ลำพูน นะครับเยอะมากฮะแล้วก็ที่ภาคกลางกรุงเทพใต้นี่เยอะหน่อย
ครับ
ใต้นี่ก็จะมีสภาพที่ทางภูเก็ตพังงาก็มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนทั่วประเทศอยากจะได้โฉนดชุมชนแบบนี้บ้างเนี่ยตอนนี้ระเบียบสำนักนายกเราเปิดไว้แล้ว
ครับ
ท่านสามารถจะรวมตัวเป็นชุมชนแต่ว่าต้องเป็นที่ดิน ที่อยู่ในที่ตรงนั้นเนี่ยก่อนประกาศระเบียบสำนักนายก
ครับ
อย่างน้อยสามปี
สามปี
ที่ระเบียบสำนักนายกประกาศห้าสาม
ประกาศเมื่อไหร่ล่ะครับห้าสามนี้
ห้าสาม
ท่านต้องอยู่ก่อนหน้านี้ก็คือห้า
ห้าศูนย์ต้องห้าศูนย์
ห้าศูนย์ ครับ
พูดง่ายๆก็คือเพื่อที่จะ แสดงสัญญาณที่ชัดเจนว่า ไม่มีการรุกป่าใหม่แล้วเอาที่ป่าใหม่นี่ไปมอบโฉนดชุมชนให้ไม่มี
อ๋อครับ
แต่เป็นการแก้ไขปัญหาเดิมชุมชนดั้งเดิมที่มีอยู่แล้วให้อยู่ทำกินให้มีความมั่นคงแล้วที่แบบนี้จะคุ้มครองให้ทำเกษตรกับอยู่อาศัยเท่านั้นนะครับ
ครับ อ๋อจะมาสร้างรีสอร์ทจะมาทำธุรกิจจะทำร้านค้าร้านขายอะไรนี่ไม่ได้นะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีสาทิตย์วงศ์หนองเตยนะครับที่ได้พาลุยนะครับมาดูในพื้นที่ข้อเท็จจริงนะครับต้องขอบพระคุณนะเดี๋ยวผมจะคุยกับชาวบ้านต่อนะครับขอบคุณครับ
ครับ ไม่ได้ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ
ผมตามตัวผู้นำชุมชนคนหนึ่งพบแล้วนะครับลุงสมนึกนะสวัสดีครับลุงนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ลุงสมนึกมาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วฮะ
ผมมาอยู่ที่นี่ก็สิบปีแล้วครับ
สิบปีแล้วมีที่ดินทำกินอยู่ตรงนี้เหมือน
ครับ มีที่ดินที่ดินทำกินอยู่ตรงนี้
เหมือนคนอื่นเขานะครับแต่เอาตอนนี้
ครับครับ
ที่ดินตรงนี้กำลังได้รับการพิจารณาเพื่อออกโฉนดชุมชน แต่หลักเกณฑ์ข้อหนึ่งบอกว่าชาวบ้านต้องรวมตัวกันอย่างเข้มแข็งนะ
ครับ
ถามว่าความเข้มแข็งที่นี่ทำอะไรกันยังไงอะ
อ๋อครับ คือที่นี่องค์กรชุมชนที่นี่ ตั้งมาสี่ปี
ครับ
แล้วก็มีกฎระเบียบกติกา มีแผนการจัดการ
ครับ
ขององค์กรชุมชน
อืม
ตั้งแต่เรื่องการจัดการ เรื่องป่า
ครับ
เรื่องป่าก็มีกติกา ถ้าสมาชิกคนหนึ่งคนใดทำบุกรุกป่า
อ๋อ
ต้องตัดออกจากการเป็นสมาชิกไปเลย
อ๋อตัดออกไปเลย
นั่นคือ ครับตัดออกไปเลย
อ๋อครับอืมแต่ถ้าสมมติว่ามันได้โฉนดชุมชนขึ้นมาจริงๆเนี่ยทั้งที่โฉนดเนี่ยมันไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์นสสามเหมือนกับตัวเองนะเพียงแต่ว่าให้สิทธิทำกินเท่านั้นเองนะครับคิดว่าการจะรักษาเพื่อเกิดความยั่งยืนในอนาคตเนี่ยจะทำได้ไหมคุณสมนึก
ครับ ครับ ทำได้แน่นอนครับ
อืม
เพราะที่ผ่านมาเราก็ ทำมาตลอดแล้วจะโดดชุมชนจะเป็นตัวที่จะทำให้สามารถ รักษาระบบนิเวศรักษาพันธุ์พืชพันธุกรรม แล้วก็ทำให้ ชุมชนมีความเข้มแข็งมีความกลมเกลียว มีความสามัคคีในอนาคตข้างหน้า เราจะอยู่กันอย่างเป็นสุข
ครับ
เพราะไม่มีการถูกคุกคามจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อืม
นะครับแล้วก็รัฐบาลเองก็ไม่ต้องเป็นห่วงว่าป่าที่มันยังเหลืออยู่จะถูกทำลายต่อไปเพราะทุกคนช่วยกันดูแลชุดทุกคนช่วยกันรักษา
อืม ก็ฟังแล้วนะครับเรื่องของแนวความคิดของชาวบ้านที่นี่นะครับว่าถ้าสมมติว่าได้รับโฉนดชุมชนแล้วจะรักษาป่าให้เกิดความยั่งยืนนะครับระหว่างคนอยู่ร่วมกับป่าอย่างมีความสุขได้อย่างไรบ้างนะครับก็ขอบคุณมากครับวันนี้ลุงสมนึกนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
จากที่ผ่านมาจากการต่อสู้กว่าจะ มีรัฐมนตรีมาเยี่ยมตรงนี้กว่าจะได้โฉนดชุมชนเนี่ยก็ผ่านความยากลำบากต้องมีการล้มตายแล้วก็ คือต่อสู้กันมาหลายหลายคนใช่ไหมหลายอายุคนก็มีล้มหายตายจากไปบ้างต้องออกจากพื้นที่บ้างเราพร้อมเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เราก็คิดว่าเราจะบริหารจัดการกันเองชุมชนต้องดูแลเองเพราะว่าในวันข้างหน้าถ้าชุมชนไม่ลุกขึ้นมาต่อสู้ไม่มาปกป้องรักษาธรรมชาติไว้รุ่นลูกรุ่นหลานของเราก็ไม่มีโอกาสได้ใช้น้ำหรือว่า ปกป้องสิ่งแวดล้อมไว้ได้
ตอนนี้ผมมาอยู่ในพื้นที่ที่บอกว่าเจ้าของนะครับมาจับจองครั้งแรกคนแรกมาอยู่ที่นี่ชื่อลุงเคลครับแต่ลุงเคลนั้นอายุมากละเจ็ดสิบสามปีพูดจาอาจจะลำบากนิดนึงนะครับหูเหอก็ตามธรรมดาลูกสาวนะครับมาคุยด้วยสวัสดีครับน้องจิ๋วฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับน้องจิ๋วคิดไหมครับว่าถ้าสมมุติว่ารัฐบาลได้พิจารณาแล้วก็ออกโฉนดให้ชุมชนให้จริงๆแล้วนะครับ
ค่ะ
จะรักษาผืนป่าตรงนี้ให้เป็นที่มีรายได้ให้กับตนเองให้กับครอบครัวนะครับแล้วก็จะรักษาไปถึงบรรพบุรุษตกทอดในคิดว่าจะรักษาได้ไหมครับ
ก็คิดอย่างนั้นนะคะ เพราะว่า จริงๆแล้ว คนที่เข้ามาอยู่ที่นี่เนี่ย ไม่มีที่ที่ที่ทำกินข้างนอกเลย พวกเราทั้งชุมชนก็ คิดกันตลอดนะคะว่าเราจะคงสภาพ ป่าชุมชนแล้วก็ เริ่มทำเกษตรสี่ชั้นทุกแปลงอะค่ะ ชั้นแรกก็พวกเป็นข่าแล้วก็พวก พืชคลุมดินพวกผักกูดอะไรเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็ชั้นที่สองก็เป็นพวกผักเขียงพริกไทยพริกไทยปีหนึ่งก็รายได้เยอะเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ชั้นที่สามก็เป็นพวกลังสาดลองกองอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
แล้วก็ชั้นที่สี่สูงสุดก็คือยางพาราทุเรียนแล้วก็พวก
ครับ
ต้นเหรียงที่ที่เห็นอยู่ แล้วก็
อ๋อ
พวกขนุนอะไรเงี้ย
ครับหมายความว่าพืชผลการเกษตรเหล่านี้นะครับทั้งปีนี้สามารถสร้างรายได้ให้เราหมดเลย
ค่ะ สร้างรายได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าช่วงฤดูฝนเนี่ย ถ้าเกิดยังไม่ได้กรีดก็เก็บปากไปขายวันหนึ่งสองสองสามร้อยก็เข้ามาในครอบครัวได้แล้ว
ท่านผู้ชมครับนั่นเป็นเสียงสะท้อนส่วนหนึ่งนะครับที่ชาวบ้านได้แสดงออกผ่านรายการของเราแต่หลายคนที่ผมคุยด้วยทุกคนมีความคิดตรงกันนะครับว่าเบื่อแล้วละชีวิตในอดีตนะครับในการอยู่กับป่าแล้วต้องต่อสู้สู้รบปรบมือกับเจ้าหน้าที่ของภาครัฐวันนี้ทุกอย่างบอกว่าพร้อมแล้วว่าอย่างนั้นนะครับชาวบ้านบอกว่าอยากจะให้ใช้ชีวิตอย่างยั่งยืนกับป่าแล้วชาวบ้านที่นี่ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับบอกว่าพร้อมแล้วสำหรับที่จะเตรียมรับโฉนดชุมชนครับ